สวัสดีค่ะ มีคนขอดูถนนนะคะ ถนนที่จะไป ที่ดิน1ไร่1งาน27ตารางวานะคะ เนี่ยพอมาสุดทางตรงนี้นะคะ นี่คือเขานางพันธุรัตน์นะคะ
ไปเรื่องนี้ไง
พอสุดทาง เราก็วิ่งตรงไปนะคะ ตามถนนลูกรังเนี่ยค่ะ ถนนนี้กว้าง8เมตรนะคะ จะเป็นถนนเส้นใหญ่วิ่งเลียบคลองไปเลยค่ะ
แม่ก็รู้ใจ
ก็พอวิ่งจากลาดยางมาใช่ไหมคะ สุดลาดยางวิ่งตรงมาถนนลูกรังเนี่ยไปถึงที่ดินนะคะ1กิโล200เมตรนะคะ นี่นะคะ พอเรามาถึงตรงนี้นะคะ จะมีสะพานนะคะ เราก็เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ พอเราเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานมาแล้ว ตรงนี้จะเป็นโครงการโชคบุญมีรีสอร์ทนะคะ เราก็เลี้ยวขวาเลยค่ะ พอลงสะพานปุ๊บเลี้ยวขวา เราไม่ต้องเข้าไปในโครงการนะคะ อันนี้ค่ะ วิ่งเข้ามาอีกประมาณ
30-40 เมตรนะคะ ก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายนะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยค่ะ
แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายนะคะ นี่จะมีทางเลี้ยวซ้าย นี่ค่ะเลี้ยวซ้ายมา ตรงนี้แหละค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ทางตรงนี้ก็เป็นทางสาธารณประโยชน์นะคะ ไปค่ะ ขับไปค่ะ เข้าไปนู่นเลย ไปจอดตรงที่ดินเลยค่ะ
เจ้าของบ้านก็เต็มเลย
ขับเข้ามานะคะ ทางเส้นนี้เขายกเป็นสาธารณประโยชน์ไปแล้วนะคะ
เอาแค่นี้ละ
คุณอาร์ตบอกเอาแค่นี้ปะเดินไปถึงที่ดินนะคะ ทางเข้าไปได้อีกนะคะ ทีนี้ผ้าสแลนเนี่ย เราก็ลงดีกว่าค่ะ
อะไรไหม เอา
มันจะติดไอ้นั่นรถเปล่า ไปผูกให้ดีๆไป ลงไปผูกให้พี่ดีๆ
รถก่อน รถก่อน
โอ้
เหมือนเตี้ยนะ โชว์ไปด้วยอีก เอาไปกองกันนะ
นี่นะคะ เรามาถึงที่ดินแล้วนะคะ ทางก็อยู่ตรงนี้นะคะ ไปต่อเลยค่ะ แปลงนี้นะคะ ไม่ได้เห็นเสาเนี่ย ทางก็มาจริงๆไปถึงสุดได้เลยนะคะ ทีนี้มันเป็นแปลงสุดท้ายอยู่แล้วค่ะ ก็เลยมันจะถมเข้าไปนะคะทางก็มาถึงที่ดินนะคะ ก็ทำให้ที่ดินหน้ากว้างขึ้นมาอีกนะคะ นี่ เสาหินนี้นะคะ เสาหมุดนี้นะคะ มองตรงไปเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ลึก 20 เมตรนะคะ แล้วก็มองตรงไปจนถึงต้นไม้แล้วค่ะ กอต้นไม้อะตรงบ้านนะคะ แนวเดียวกันนั้นอะ ยาว 110 เมตรเลยนะคะ หน้ากว้างติดถนนน่ะ 110 เมตร ลึก 20 เมตรนะคะ คือเป็นรูปยาวๆเลยค่ะ ก็เดินน้ำเดินไฟจากบ้านหลังนี้มาได้นะคะ มีเพื่อนบ้านหลังนี้มีคนอยู่นะคะ อันนั้นเป็นบ้านพักตากอากาศของคนอื่นเขานะคะ ที่ดินก็ดินดีนะคะ ดินเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เห็นวิวภูเขานะคะ เปิ้ลหันหลังกลับมานะ ทางมาถึงที่ดินเลยค่ะ มีคนขอดูทาง ที่ดินสุดแค่ตรงทางนะคะ เพราะว่าทางนี้เดิมดั้งเดิมเป็นที่ดินนี่แหละค่ะ เป็นของเจ้าของที่ดินแล้วแบ่งเนื้อที่ออกมาเป็นทางนะคะ แล้วก็ยกให้กับสาธารณประโยชน์นะคะ คือทุกคนจะได้มีทางเข้าทางออกนะคะ เดี๋ยวเพิ่นลงมาดูให้ดูวิวเขาเต็มๆนะคะ แปลงนี้ขายที่ราคา 1,200,000 บาท อยู่ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ที่ดินเป็นโฉนดนะคะ โฉนดคุดแดง พร้อมโอนเลยนะคะ ไม่ได้ติดภาระอะไรทั้งสิ้นนะคะ โฉนดอยู่กับเจ้าของ ที่ดินราคาประเมินสูงนะคะ ราคาประเมินตารางวาละ 2,000 บาทค่ะ หมุดเจอครบ ทุกหมุดนะคะ ทุกมุมเลย คือเหมาะสำหรับทำบ้านสวน บ้านพักตากอากาศนะคะ ทำเกษตรกรรมก็ได้นะคะ ทำบ้านสวนหลังเล็กๆย่อมๆ แล้วก็ที่เหลือก็ เป็น มุมที่ปลูกผักปลูกหญ้า ปลูกผลไม้ ปลูกต้นไม้ แล้วก็ เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ไข่อะไรประมาณนี้ค่ะ คือเกษตรผสมผสานไปได้นะคะ ดินเป็นดินเหนียวร่วนๆนะคะ ดูนะคะเดี๋ยวให้ดู นี่ น้ำก็เดินจากคลองมาได้ หรือจะขุดบาดาลก็ได้ หรือจะเดินน้ำประปา ต่อมานะคะ แบบบ้านหลังนี้นะคะ ที่ดินสวยมากๆนะคะ วันนี้ก็ขายได้ไป1แปลงนะคะ คือแปลง ตรงข้างหน้านะคะ ขายในราคา 550,000 นะคะ ที่ดินตรงนี้คือขายในราคาร้อนเงินนะคะ ราคาถูกมากๆนะคะ ราคาประเมินก็ไปแล้ววาละ 2,000 นะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับ โครงการนี้ค่ะ โชคบุญมีรีสอร์ทนะคะ ตรงนี้เขามีโครงการเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้วค่ะ เป็นโครงการใหญ่นะคะ แล้วก็แบ่งจัดสรรที่ดินขายไปนะคะ ก็เลยทำให้ที่ดินแปลงนี้ ราคาประเมินเท่ากันนะคะ วาละ 2,000 จริงๆทางสามารถถมมาอีกได้นะคะ แต่ว่ามันเข้ามาถึงที่ดินแล้วเป็นที่ดินแปลงสุดท้ายอะค่ะ ก็ไม่ต้องถมให้เสีย ความกว้างของที่ดินไปนะคะ ก็ได้ ที่ดิน เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ตรงนี้ก็กลายเป็นว่า เป็นแปลงสุดท้ายก็ใช้ถนนตรงนี้ มาแค่นี้นะคะ เป็นไงคุณอาร์ตสวยไหม ที่ดินเหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยนะคะ แบบบ้านสวนเล็กๆย่อมๆนะคะ จริงๆทางตรงนี้ไปออกไปชะอำได้ด้วยนะ ออกไปนิดเดียวเองค่ะ ประมาณ โล2โลก็ถึงตัวเมืองชะอำค่ะเส้นเนี้ย เป็นทางลัดนะคะ ที่เปิ้ลเคยบอกนะคะ ที่พูด ในคลิปนะคะ ว่ามีทางลัดออกไปชะอำได้ ท่านใดสนใจนะคะ ลองติดต่อเข้ามาได้นะคะโฉนดพร้อมโอน มาดูได้นะคะ แปลงนี้เป็นของพี่ๆน้องๆครอบครัวเปิ้ลเองนะคะ เหมาะสำหรับปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ๆได้นะคะ ที่ดิน สวย หน้ากว้าง หน้ากว้างเหมือนลานบินค่ะ <laughs> เดินน้ำเดินไฟมาจากบ้านเพื่อนบ้านได้นะคะ หลังนี้นะคะ หรือจะเดินข้ามฝั่งมาจากฝั่งโน้นเลยก็ได้นะคะ จากถนนนะคะ จะมีเสาไฟฟ้าอยู่เห็นไหมคะ แล้วก็ขอต่อน้ำมาได้ เพราะฝั่งตรงข้ามมีบ้านคนอยู่นะคะ สภาพแวดล้อมนะคะ ดู วิวสวยมากๆ ดินเป็นยังไงคะคุณอาร์ตอธิบายปลูกต้นไม้ดีไหมคะ คุณอาร์ตช่วยดูหน่อย
ก็คือดินตรงนี้
อ่า
เป็นดินดั้งเดิมนะครับดินเดิม
อ่า
แล้วไม่ใช่ดินที่ว่าตักมาถมนะครับเป็นดินเดิม
เป็นดินดั้งเดิม
และเขาใช้งานมาหลายปีแล้วก็ทำนาใส่ปุ๋ยเนี่ยดินโดนปุ๋ยเยอะดินจะแข็ง
อืม
ดินจะแข็ง
จะทำไงอ่ะ
ก็ต้องปรับสภาพดินใหม่ก็คือต้องปลูก
พืชล้มลุกบ้าง
เพื่อที่ว่าเป็นมัน เป็นปุ๋ยอ่ะ
อืม
หรือว่าไปหาเศษใบไม้มาทิ้งไว้ขี้วัวมาทิ้งไว้เงี้ย
อ่า
ต้องปรับสภาพดินก่อน
ถ้าสมมติไม่ทำเกษตรคือปลูกบ้านก็ดี
ครับได้ครับ
แต่ถ้าทำเกษตรก็คือช่วยหน้าดินหน่อยนึงพอทำเขาเคยทำนามายาวนานนะ
ครับ ครับใช่ครับหลายสิบปี20 ปี30 ปีใช่ไหม
เออ
ก็ดินมันดินเหนียวอะดินเหนียวแบบเนี้ยจะอมน้ำได้ดีครับ
อืม คือปลูกต้นไม้ดี
ครับ
แต่ก็ต้องมีน้ำดีไง
ครับไม่มีน้ำก็ตายเหมือนกันครับต้นไม้ต้องการน้ำแต่ถ้าปลูกหน้าฝนก็
เอออยู่ที่ไหนก็ตาย
ดีนะครับ
เออ หน้าฝนมันน่าจะ work เพราะว่า ฝนมันมียูเรีย
แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสามบ่ายสี่
ไปสองไปสาม
นะ
อันนี้ฝนมันอึดๆอยู่
ก็จะมีอากาศจะอุ่นๆนะครับ เหมือนจะมีฝนตก ก็ตรงนี้ก็ลมเย็นดีครับสบาย โล่งโจ้งเลยครับ คือคนที่ชอบอยู่เงียบๆนะครับ เหมือนบ้านเนี้ยมีคนอยู่นะครับ เขาชอบอยู่เงียบๆอยู่สองคนใช่ไหม
ใช่สองคนผัวเมีย
อยู่สองคนตายาย เขาก็เลี้ยงนกเลี้ยง ไก่ แล้วก็ทำนาแล้วก็ทำนา เนี่ยทางเนี้ย ใครสนใจก็มาดูได้ครับ ไม่ซื้อไม่ว่าครับ มาดูก่อน โฉนดพร้อมโอนนะครับ
คือว่าถ้าต้องการที่จะเป็นแปลงใหญ่เลยผืนเดียวกันก็ได้นะคะ อย่างที่คุณอาร์ตบอกนะคะ แปลงต่อจากตรงนี้นะคะ ก็ของ น้องชายของเจ้าของเนี้ยค่ะ ก็อันนั้น175ตารางวานะคะ เขาก็ขายเท่ากันนะคะ 400,000 บาท แล้วขยับไปก็จะมีแปลงขั้นนะคะ แปลงขั้นนี่น่าจะไม่ขาย แปลงที่ล้อมรั้วอีกอันนึงอ่ะ แล้วถึงจะไปแปลงล้อมลวดหนามที่ว่าเปิ้ลบอกว่ามีต้นสักต้นพยุงแบบที่เปิ้ลลงคลิปไปอะค่ะ อันนั้นขายนะคะ ขายที่ 400,000 เหมือนกัน คือทุกคนร้อนเงินหมด ต้องเอาเงินไปปลูกบ้านกันนะคะ เพราะว่าสร้างบ้านแล้ว งบของเขามันบานปลาย <laughs> ตกแต่งก็เลยต้องขายนะคะ แต่ว่าโฉนดทุกคนอยู่กับเจ้าของทุกคนนะคะ คือพร้อมโอนหมด แล้วก็ทางเนี่ยค่ะ ยกให้หมดแล้วนะคะ เป็นทางสาธารณประโยชน์แบบที่เปิ้ลบอกค่ะ ถ้าต้องการเป็นผืนใหญ่ก็ซื้อได้นะคะ ไม่มีแล้วค่ะ ราคาแบบเนี้ยหาได้เลยค่ะแถบเนี้ย มีแต่เป็นแปลงใหญ่10กว่าไร่ 10ไร่ทั้งหมดนะคะ แปลงราคาสูงๆต้องซื้อ ยกแปลงใหญ่ๆนะคะ แล้วก็จะมีแปลงที่เปิ้ลลงไปก่อนหน้านี้ที่ว่า1ไร่1งาน 27 ตารางวานั่นก็ขาย 1,500,000 นะคะ ก็อยู่บริเวณใกล้ๆกันห่างกันประมาณ150เมตรนะคะ ก็ลองมาดูนะคะ ถ้ายังไงอะคือปลูกต้นไม้ใหญ่นะคะ ทำเป็นขอบเขตล้อมรั้วขอบเขตของเรานะคะ แล้วก็ ปลูกต้นไม้เสริมไปนะคะ ให้มันมีอากาศถ่ายเทที่ดีนะคะ โอเค ที่ดินอยู่ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ หลักหินเจอหมดทุกต้นนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะทำรังวัดไปนะคะ แล้ว น้ำไฟก็เดินต่อมาได้นะคะ จากบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ทางเข้าออกนั่นแหละค่ะแบบที่เปิ้ลบอกจะมีทางเข้าออกนิดเดียวประมาณโลกว่าๆที่ว่ามีหลุมมีบ่อนะคะ แต่ว่า ถ้าวิ่งประจำก็คงจะชินเองนะคะ คือมันก็ไม่ได้น่าเกลียดเพราะมันวิ่งได้สองฝั่งนะคะคลองอ่ะ เราก็เลือกวิ่งฝั่งที่ว่ามันถนนเรียบก็ได้นะคะ ถ้าจะออกชะอำก็ไปทางนี้ก็ได้นะคะ ทางเนี้ย ออกไปได้แค่ประมาณโล2โลก็ถึงตัวเมืองชะอำเลยค่ะ เป็นทางลัดเลยนะคะ โอเค ดูภูเขาสวยมาก ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ติดต่อมาได้นะคะ อยากมาชมสถานที่จริง ติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0839195488 นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ